มาอัปเดตอาการสาวเพียวอัจฉราพรคงยศกันนะคะ หัวเสาทีมชาติไทยที่โอ้แฟนๆวอลเลย์บอลจับตารอดูสาวเพียวอัจฉราพรคงยศมากๆ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางเพียวอัจฉราพรคงยศก็ได้ไปร่วมงานอื่นๆแล้วนะคะ โดยที่อาจจะออกจากโรงพยาบาลแล้วด้วย เดี๋ยวนำภาพความน่ารักมาให้ดูนะคะ ขอเล่าก่อนว่าก่อนหน้านี้นะคะ ประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทางโค้ชยะเนี่ยณัฐพลศรีสมุทรนาคเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยนะคะ ว่ามีนักกีฬาสามคนที่มีอาการบาดเจ็บนั่นก็คือสาวเพียวอัจฉราพรคงยศนะคะ ติดเชื้อสาวบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีและวิภาวีสีทอง มีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ณเวลาเนี้ยสาวบิ๋มและวิภาวีสีทองเนี่ยน้องสองทั้งน้องบิ๋มและน้องสองเนี่ยได้รับการฟื้นฟูจากหมอเนตรอยู่นะคะ ก็คือฟื้นฟูอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้หัวไหล่เนี่ยกลับมามีอาการที่ดีขึ้นเป็นลำดับในการเข้าร่วมการฝึกซ้อมกับแคมป์ทีมชาติของเราอยู่นะคะ ตอนนี้โดยอาการบาดเจ็บของสาวสองนะคะ ถ้าดูแบบนี้แล้วยังไม่ถึงขั้นที่ต้องผ่าตัดนะคะ ก็เหมือนว่าประคองประคองให้เล่นในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือว่า VNL สองพันยี่สิบสี่ ให้ได้ก่อน แต่ถ้าพูดถึงความฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะยังไงก็ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีและวิภาวีสีทอง เพราะอาการบาดเจ็บมันก็ต้องฟื้นฟูไปเรื่อยๆ แต่ในที่นี้คือการฟื้นฟูของทั้งสองคนนี้มันฟื้นฟูปุ๊บแล้วลงแข่งด้วย แล้วก็ฟื้นฟูแล้วก็ลงแข่งหนักลงแข่งหนักในแทบจะทุกๆวันเลยของรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกที่มันจะเกิดขึ้นกลางเดือนพฤษภาคมนี้ ดังนั้นทำให้ถ้าเราเห็นว่าอาจจะมีการพักสองคนนี้บ้างทั้งบุ๋มบิ๋มและน้องสองวิภาวีนะคะ ก็อย่าไปว่าอะไรโค้ชนะ เพราะว่าน้องเขาก็มีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่อยู่จริงๆค่ะ ส่วนสาวเพียวอัจฉราพรคงยศที่ติดเชื้อแบบไม่รู้สาเหตุนะคะ ตามความที่ทางโค้ชยะแล้วก็นายกสมาคมออกมาประกาศออกมาแถลงนะคะ ว่าก็ติดเชื้อมาจริงๆ ก็หาสาเหตุกันอยู่ แล้วก็ได้เข้าไปที่โรงพยาบาลปิยเวชโดยมีคุณหมอเนี่ยดูแลอย่างใกล้ชิดเลยเพื่อให้สาวเพียวอัจฉราพรคงยศฟื้นฟูร่างกายกลับมาซ้อมให้กับทีมได้เร็วที่สุดนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะทุกคนสาวเพียวอัจฉราพรคงยศนะคะ ได้ไป ร่วมงานวันเกิดค่ะของสาวปอป้อที่มูลนิธิบ้านพระพรนะคะ แม่และเด็ก เราก็ได้เห็นสาวเพียวอัจฉราพรคงยศเนี่ยไปร่วมงานวันเกิดของสาวปอป้อด้วยนะคะ แล้วก็ได้มีพบปะแฟนคลับของสาวเพียวและสาวปอป้อด้วยโดยมีการ แลกเปลี่ยนตุ๊กตากันนะคะ ที่ตอนนี้กำลังฮิตกันอยู่นะคะ ก็เหมือนเปิดกล่องกล่องเลยอะค่ะ ว่าเออจะได้ตุ๊กตาตัวไหนได้เป็นตัว secret หรือเปล่านะคะ แล้วก็กรี๊ดกันลั่นงานเลย ก็ถือว่าเป็นภาพที่น่ารัก มากๆในการที่เราเห็นสาวเพียวไปร่วมงานวันเกิดสาวปอป้อนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆที่ทำให้แฟนๆเนี่ยใจชื้นขึ้นมาหน่อยว่าเฮ้ยสาวเพียวเนี่ยออกจากโรงพยาบาลแล้วนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีหมอดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะในแทบจะทุกๆวันเลยที่สาวเพียวออกมานะคะณเวลานี้ก็รอลุ้นว่าสาวเพียวจะกลับไปร่วมแคมป์ทีมชาติเมื่อไหร่และจะมีโอกาสได้มีรายชื่อติดเป็น สิบสี่ คนสุดท้ายในสนามแรกหรือไม่ รออัปเดตอาการกันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับสาวเพียวอัจฉราพรคงยศค่ะ
ตอนนี้นักกีฬาทั้ง ยี่สิบห้า คนนะคะ ก็ฝึกซ้อมในแคมป์ทีมชาติอยู่ทุกๆวัน แล้วก็มีการฟื้นฟูร่างกายทุกๆวันด้วย แล้วก็เน้นย้ำกับนักกีฬาที่มีอาการบาดเจ็บโดยเฉพาะเลยนะคะ
ตอนนี้เหลืออย่างเดียวนะคะก็รอลุ้น สิบสี่ คนสุดท้ายในรายชื่อวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสนามแรกรวมไปถึงก็น่าจะอาจจะพ่วงไปสนามที่สองสนามที่สามเลยก็ได้นะคะใน สิบสี่ คนนี้ถือว่า ก็ค่อนข้างที่จะหนักตารางการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกก็ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะคะตั้งแต่สนามแรกเลยถึงแม้ว่า หลายๆทีมอาจจะส่งชุดสำรองมานะคะแต่ชุดสำรองของแต่ละทีมเนี่ย แฟนๆก็รู้จักกันเป็นอย่างดีอะอย่างเช่นเซอร์เบียก็ส่งสำรองมานะคะบอสโควิดไม่มาโจวาน่าไม่มานะคะคือสำรองของเขาก็คือระดับเซอร์เบียทุกคนดังนั้นก็ต้อง มั่นใจในทีมไทยแล้วกันว่าสาวไทยก็ทำได้สาวไทยก็เคยเจอกันมาหมดแล้วยังไงก็เหลือแต่สภาพจิตใจและสภาพร่างกายที่มันจะไปควบคู่กันนะคะในการแข่งขัน VNL ที่กำลังจะเกิดขึ้นตำแหน่งที่น่าสนใจก็คือตำแหน่งเซตเตอร์นะเวลานี้นะว่าเซตเตอร์เนี่ยที่มีรายชื่ออย่างยูฟ่าดนพรเนี่ยส่ง รายชื่อให้ FIVB ไปในตำแหน่งเซตเตอร์เนี่ยจะได้ลงในสนามไหนหรือจะไม่มีรายชื่อ สิบสี่ คนสุดท้ายเลยต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะก็มาอัปเดตอาการของสาวเพียวอัจฉราพรคงยศนะคะว่า มีการไปร่วมงานวันเกิดของสาวปอป้อด้วยนะคะถือว่า เป็นเรื่องที่ดีที่แฟนๆได้เห็นสาวเพียวอัจฉราพรคงยศกันอีกครั้งและเรามารอดูกันว่าสาวเพียวอัจฉราพรคงยศจะกลับเข้ามาฝึกซ้อมในแคมป์ทีมชาติได้เมื่อไหร่เพราะว่าเวลานี้ก็ ยี่สิบสอง เมษายนแล้วนะคะเราจะแข่งวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนัดแรกวันที่ สิบหก พฤษภา สิบหก พฤษภาแข่งนัดแรกนะคะเราต้องเดินทางไปถึงที่ริโอเดเจเนโรประเทศบราซิลเนี่ยก่อนวันที่ สิบหก ประมาณ สี่ วันค่ะและเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นอีกไม่นานนี้นะคะก็คือมันอาจจะเกิดการที่สาวไทยที่มีรายชื่อติดแคมป์ทีมชาติทั้ง ยี่สิบห้า คนเนี่ยไป try out ลีกเกาหลีใต้ที่ประเทศเกาหลีเลย
รอดูเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิดอีกทีนะคะ เพราะว่าโอ้โหไม่งั้นสาวไทยแต่ละคนนี่ ต้องพูดได้ประโยคประโยคเดียวว่าปีนี้ก็อาจจะไม่ได้พร้อมหน้าพร้อมตากันแบบแบบฟูลนะ คือมันมีการคั่นการแข่งขันตลอดเวลา try out เริ่มวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ หนึ่ง นี้ นักกีฬาที่มีรายชื่อติดแคมป์ทีมชาติบางคน ก็อาจจะต้องไป try out หรือทำเรื่องขอเพื่อส่งเป็นพอร์ตไป ก็รอดูกันอีกทีค่ะทุกคน โอ้โห ปีนี้มันมีคั่นไปหมดเลยนะคะสำหรับการก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือว่า VNL สองพันยี่สิบสี่ อ่ะแฟนๆวอลเลย์บอลมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง สาวเพียวอัจฉราพรคงยศไปร่วมงานวันเกิดนะคะ ของสาวปอป้อนักแบดมินตัน ดีใจที่ได้เห็นสาวเพียวอีกครั้ง ได้เห็นสาวเพียวยิ้มอีกครั้ง แล้วก็รอสาวเพียวกลับมาฝึกซ้อมในแคมป์ทีมชาติอีกครั้งค่ะทุกคน ขอกำลังใจให้ทั้งสาวไทยทั้ง ยี่สิบห้า คนที่อยู่ในแคมป์ณเวลานี้เลยแล้วกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาวเพียวที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ สาวบุ๋มบิ๋มที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ น้องสองวิภาวีสีทองที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะคะ รวมไปถึงนักกีฬาทีมชาติในแคมป์ทุกทุกคน ขอให้ร่างกายเต็มร้อยพร้อมกลับมาสู้รายการใหญ่ VNL สองพันยี่สิบสี่ กลางเดือนพฤษภาคมนี้ เพื่อคว้าตั๋วไปโอลิมปิกตามความฝันของพวกเขาให้ได้ค่ะ สู้ๆทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยค่ะ ในการลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL สองพันยี่สิบสี่ ที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่นานนี้แล้วค่ะทุกคน